กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ได้พูดเอาไว้แล้วสักนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจการหาคู่ออนไลน์คุณผู้ชมต้องแยกให้ออกนะคะคำว่าธุรกิจการหาคู่ออนไลน์กับคำว่าการหาคู่ออนไลน์นะคะเพราะว่า2คำนี้เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคำว่าธุรกิจก็คือการที่มีผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้านะคะได้เสียตังค์เพื่อที่จะดูคุณสมบัตินะคะทางธุรกิจเนี่ยเขาก็จะดูคุณสมบัติว่าลูกค้าที่มาใช้บริการผ่านคุณสมบัติแล้วก็มีคุณสมบัติมากน้อยขนาดไหนในการที่จะมาใช้บริการของเขานะคะเพื่อที่อีกฝ่ายเนี่ยจะได้ทำความรู้จักกันนะคะแล้วก็จะได้ทำความรู้จักไปออกเดทแล้วก็ไปกินข้าวหรือว่าทำความรู้จักอย่างอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าการหาคู่ออนไลน์เนี่ยก็คือการพูดคุยการแชทในห้องออนไลน์ต่างๆด้วยตัวเอง2อย่างนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะแล้วก็การทำธุรกิจ หาคู่ออนไลน์แล้วก็คนที่เข้าไปใช้บริการอย่างเราเนี่ยนะคะเราที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็เหมือนเป็นการทำการตลาดตัวเองอย่างหนึ่งคุณผู้ชมปกติแล้วการทำธุรกิจก็คือการทำการตลาดให้กับสินค้าแต่ว่าการเข้าไปใช้บริการเรื่องของการหาคู่ออนไลน์เหมือนกับว่าเป็นการทำการตลาดให้กับตัวเองเป็นการขายตัวเองว่าเรามีคุณสมบัติขนาดไหนบ้างนะคะวันนี้ดิฉันพามาดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยธุรกิจหาคู่ออนไลน์ค่อนข้างที่จะโด่งดังแล้วก็แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยจะค่อนข้างชะลอตัวลงเล็กน้อยนะคะแต่ธุรกิจนี้ก็ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีมากทีเดียวยังเขามีการตั้งเป้าหมายนะคะว่าภายในปี 2558 หรือในอีก 2 ปีนี้คาดว่าธุรกิจการหาคู่ออนไลน์เนี่ยจะสามารถทำเงินนะคะได้สูงถึง 8,760 ล้านบาทกันเลยทีเดียวเห็นไหมคะว่าเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างจะสูงมากแล้วก็ธุรกิจนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะบูมมากทีเดียวในประเทศจีนอย่างในประเทศไทยเราเองนะคะก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันสำหรับ คนที่เปิดเว็บไซต์การทำธุรกิจหาคู่ออนไลน์นะคะพามาดูกันหน่อยค่ะว่าถ้าหากว่าเราจะลองใช้บริการด้านนี้นะคะเราจะนำเสนอตัวเองยังไงให้สนใจมีอยู่ 8 ข้อด้วยกันค่ะมุมมองแรกเขาบอกว่าอย่าเอาแต่คุยเรื่องของตัวเองอย่างเดียวเพราะว่าเราทำงานที่ไหนให้มองในมุมอื่นๆบ้างนะคะว่ามุมมองต่อโลกภายนอกของเราเนี่ยเป็นอย่างไรข้อ 2 ก็คืออย่าคาดหวังกับคนเพียงคนเดียวที่เราคุยด้วยเพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้รู้จักเขามากมายขนาดนั้นก็คือเปิดใจให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะข้อ 3 ก็คือสำคัญที่สุดเลยข้อนี้ก็คือการแสดงความจริงใจต่อกันการซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็ข้อ 4 ก็คือใช้ภาพที่เป็นความจริงมากที่สุดให้รู้เลยนะคะว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะชอบเราจากภาพโปรไฟล์ของเราหรือเปล่านะคะส่วนข้อ 5 ก็คือการ หาที่นัดเจอกันแต่ว่าสถานที่เนี่ยต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยเน้นย้ำนะคะว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยเลยข้อ6ค่ะการเขียนโปรโมตตัวเองก็คือเน้นไปเลยนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการจะขายเนี่ยความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเป็นยังไงข้อ7ก็คืออย่าลืมถามตัวเองนะคะว่าความสัมพันธ์แบบไหนจริงๆที่เราต้องการทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วยแล้วก็ข้อ8นะคะ เล่าเรื่องให้สนุกบอกกิจกรรมเลยว่าเราชอบที่จะทำอะไรนี่แหละค่ะเป็นการตลาดให้กับตัวเองการพยายามที่จะขายความเป็นตัวเองออกมานะคะแต่เน้นย้ำไว้ก่อนนะคะว่าการทำความรู้จักกับใครก็ตามในโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า มีหลายเหตุการณ์มีหลายคดีที่เกิดขึ้นจากการนัดหรือว่าการทำความรู้จักกับโลกสังคมออนไลน์คนที่อยู่ในโลกสังคมออนไลน์เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะไปใช้บริการธุรกิจสังคมออนไลน์ตรวจสอบดูให้ดีๆว่าธุรกิจนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะคะเอาละค่ะช่วงนี้ค่ะคุณเอมนพจักรอัตนนท์นะคะแอดนพจักรค่ะก็จะมาพูดคุย จะมานำเสนอสกู๊ปพิเศษนะคะว่าเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมีเครื่องมือยังไงแล้วเราต้องเน้นไปที่เรื่องไหนบ้างในช่วงเปิดหน้าจอค่ะ
เหลืออีก 18 วัน 8 ชั่วโมง 18 นาที และอีกประมาณ 10 วินาทีนะครับ จะเข้าสู่วันที่คนกรุงเทพมหานครจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับ ถึงไหมล่ะ ผมบอกตัวเลขได้แม่นขนาดนี้ ไม่ใช่ฝีมือผมเลยครับ แต่ว่าเป็นนี่ครับคุณผู้ชม เป็น Zocial Eye นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขเคาน์เตอร์นับเวลาถอยหลังไปสู่วันที่จะเลือกตั้ง เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนวันนี้มาคุยเรื่องของ Zocial Eye Social Rank กับทีม Social Inc พี่ป้อม ตั้ง และชื่ออะไรนะครับ
บาสครับ
บาสและ
ตาลค่ะ
ตาล
จูนค่ะ
จูนนะครับ เป็นไงทีมงานคึกคักจริงๆ อันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น
ใช่ครับ
ตัวที่นับถอยหลังถึงวันเลือกตั้ง แต่ว่ายังมีทีเด็ดอยู่ด้วย มาวัดกระแสกันว่าผู้ว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ใครกระแสแรงที่สุด
ใช่ครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นระบบที่เรา Zocial Eye เนี่ยนะครับเป็นตัวระบบที่ใช้เราดูดข้อมูลของคนที่ใช้ Social Network จากทั่วประเทศไทยรวมถึงอีก 10 ประเทศใน Southeast Asia คือในฝั่งอาเซียนนะครับหรือว่า AEC เนี่ยนะครับคือเราดูดข้อมูลคนมาหมดเลย ฉะนั้นคนพูดอะไร คนเขียนอะไร คนถ่ายรูปอะไรลงไปมันจะเก็บหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอข้อมูลเรามีประมาณ 500 ล้าน 600 ล้านประมาณข้อมูลนะครับก็คือแต่ละคนพูดไปก็คือนับเป็นข้อความ เราข้อความทั้งหมดที่ได้มาเอามาคำนวณ เรามาหาว่าแต่ละคนเนี่ยคนไทยเนี่ยพูดถึงผู้ว่านะครับผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่าคนไหนบ้าง ข้อมูลก็เลยกลายมาเป็น เราเลยดึง top เขาเรียกว่า4เขาเรียกว่าผู้สมัครอันดับ4อันดับแรกนะครับที่มีคนพูดถึงเยอะสุดเนี่ยเอามาทำการจัดอันดับนะครับโดยการวิเคราะห์ว่ามีคนไหนบ้างถูกพูดถึงมากสุด เช่นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ3นะครับแต่เราไม่ได้วัดแค่นั้นเราวัดถึง ผู้สมัครคนไหนถูกเขาเรียกว่าตินะครับติหรือว่าโดนด่า
คือเวลาคนพูดถึงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องดีอย่างเดียว
ใช่
อาจจะด่าก็ได้
ใช่เรามาวิเคราะห์เรื่องเชิงโดนด่าด้วยนะครับแล้วก็เราพูดถึงลงมาหน่อยนะฮะเราพูดถึงว่าตอนนี้ในแง่ของโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ละคนนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นในการเข้าถึงกลุ่มคน
ครับ
ระบบนี้ก็ทำการรวบรวมว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีฐานเสียงที่เป็นอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะแบ่งเป็นแต่ละช่องทาง Facebook Twitter นะครับแล้วก็ Instagram
Instagram
วัดจากข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริงนะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออันนี้คือกราฟที่เห็นนะครับว่านี่คือสถิติการพูดถึงนะครับของผู้สมัครแต่ละคนนะครับเห็นว่ากราฟแต่ละอันก็จะเปรียบเทียบสีแต่ละสีคือแต่ละคนนะครับเช่นอันดับหนึ่งที่พูดถึงตอนนี้นะครับก็จะมีข้อมูลให้ดูว่าใครเป็นคนที่ถูกพูดถึงมากสุดตอนนี้นะครับ
อืม
เช่นแตะดูปุ๊บเห็นไหมฮะก็จะมีแต่ละคนแต่อันนี้ธรรมดาครับจุดที่น่าสนใจนี้ครับหลายๆคนคือโดนพูดถึงธรรมดาครับระบบเราแยกได้ด้วยเช่นใครถูกพูดถึงในเชิงบวกมากกว่ากันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเกิดเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคนที่ถูกพูดถึงหรือชมในเชิงบวกมากกว่าเนี่ย
ก็
อันดับหนึ่งคือคุณสุหฤท
สุหฤทสยามวาราครับ
นะครับก็ถือว่าเยอะข้อความเลยทีเดียว
เดี๋ยวขอเรียงอันดับของคนพูดถูกพูดถึงมากก่อนไม่ต้องแยกอันนี้คุณพงศพัฒน์
ครับ
อันดับหนึ่ง
คุณสุขุมพันธ์อันดับสอง
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อันดับ2อันดับ3คุณสุหฤทอันดับ4คุณเสรีพิสุทธิ์
ครับ
ไล่เรียงมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าคำชมสูงสุด เป็นคุณสุหฤท
คุณสุหฤท
ใช่ครับ
เรียงลงมาถัดมาเป็นคุณเสรีพิสุทธิ์
เสรีพิสุทธิ์
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อันดับ 3และที่ถูกพูดถึงในด้านดีน้อยที่สุดเทียบกับ4คนนี้คือคุณพงศพัฒน์
ครับ น้อยที่สุด
คุณพงศพันธ์
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วมีโดนด่าต่อครับอันนี้คืออันดับที่คนโดนด่ามากที่สุดนะครับก็อันดับหนึ่งก็เหมือนกับเมื่อกี้ครับคุณพงศพัฒน์อันดับหนึ่งนะครับอันดับสองก็คือคุณสุขุมพันธ์
อืม อืม ครับ
อันดับสามคือคุณเสรีพิสุทธิ์นะครับอันดับสุดท้ายคือคุณสุหฤทนะครับฉะนั้นมันแยกได้หมดเลยว่าโดนด่าเปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่ยังไง
อืม เอ๊ะเราไปแยกได้ยังไงครับว่าใครชมใครด่าอย่างนี้
ตรงนี้เรามีระบบในการคำนวณครับแต่ว่าก็เป็นระบบเราเอาระบบเข้าไป เหมือนควบคุมส่วนหนึ่งแล้วก็เอาคนเข้ามาคอยนั่งดูอีกที่หนึ่งครับ
ฉะนั้นมันจะอ่านอารมณ์ของคำ
มันจะอ่านอารมณ์ของคำ
ที่มีการสื่อสารออกไปในโซเชียลมีเดียนะครับฉะนั้นเราจะจับหมดแล้วก็วิเคราะห์ได้
อืม
ฉะนั้นต้องมาดูจริงครับว่าวันเลือกเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลมันจะตรงขนาดไหน
ใช่ข้อมูลมันจะตรงไหม
นะฮะ
อย่างนี้ข้อมูลสมมุติตกเย็นวันนี้ไปผมทวีตข้อความชมผู้สมัครคนหนึ่ง อันนี้ของผมนี่
มันก็จะเอามา
เข้าอันนี้เลย
รวมด้วย
เอาไปเอาของผมมาได้ยังไงครับเนี่ยข้อมูลอย่างนี้
ข้อมูลพวกนี้จริงๆมันเป็นจริงๆข้อมูลเป็นสาธารณะแต่ไม่ใช่ว่าใครจะไปเอามาก็ได้นะครับมันจะมีวิธีที่ในทางเทคนิคไปเอามาได้แต่ว่า
ไปเอามาจากไหนบ้าง Twitter Facebook อะครับหรือยังไง
Twitter Facebook เว็บบอร์ดครับ
อ๋อในเว็บบอร์ด
ใช่
พันทิปพวกนี้
ก็ได้ด้วย
พันทิป
เอาฝากมาได้หมดเลย
เราเก็บมาหมดแต่หลักๆก็จะมาจาก
ครับ
Facebook กับ Twitter ข้อความจะเยอะที่สุดใน2อันนี้
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดผมสับขาหลอกอะทวีตว่าแบบแหมประชดประชันแหมนายเอเนี่ย
อย่างที่บอกครับว่าเรา
ดีจังเลยนะเชอะอะไรเงี้ย คือคนอ่านจับได้ว่า
อย่าง
ผมอะประชดอยู่ไม่ชอบอยู่แต่ว่าคำพูดเนี่ยมันเหมือนดีๆอย่างเงี้ยมันจับได้เลยไหมครับ
ครับ
ก็จริงๆตัวระบบเนี่ยจับได้ประมาณสัก70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเราคือตัวระบบเนี่ยเรามีคนนั่งดูอยู่ทุกๆวันด้วยครับเพื่อให้มันข้อมูลมันค่อนข้างจะตรง
อืม
ใช่ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยตัวระบบมันก็จะทำงานให้ก่อนในระดับหนึ่ง
ซึ่งเรามีเหมือนกันครับเช่นแบบมีการคำบางคำที่เรารู้ว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับประชดประชันแล้วก็เอาคำเหล่านั้นเข้าไปใส่เข้าไปในระบบซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยเช่นกัน นะครับฉะนั้น
จริงๆตอนนี้ประชดประชัน มันดูออกนะครับดูง่ายบางทีไม่ต้องอ่านเยอะก็ดูออกว่าเป็นคำประชดประชันอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นล้านๆข้อความที่ทางนี้วิเคราะห์มาไม่ได้แปลว่าเราต้องไปนั่งอ่านทุกข้อความ
ก็ไม่ครับเราดูบางส่วน
เราสุ่มครับตอนนี้แต่เพียงแต่ว่าระบบตัวนี้มันสามารถอ่านแล้ววิเคราะห์อ่านเขาเรียกว่าอ่านลักษณะอารมณ์ของคำการเขียนลงไปในโซเชียลมีเดียได้แล้วก็สามารถถอดออกมาเป็นข้อความได้นะครับแล้วก็สามารถดูอันดับการเติบโตนะครับเช่นนี้ฮะ
เราสุ่ม อย่างอันนี้ครับอันดับการ
อันดับการเติบโตเมื่อวานมีคนพูดถึงมากน้อยเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบที่อันที่แล้วนะครับ
อะไร
เช่นมีคนพูดถึงทั้งหมดมีคนกดไลค์ทั้งหมด 58,000 มีคนตามทั้งหมด 63,000 นะครับเขาไปตาม 7,000 กว่า 9,000 กว่าคนนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยว่า
กัน
มีการแชร์เท่าไหร่ทั้งหมดนะฮะ
มี message ก็คือคนไปเขียนข้อความ
แล้วก็มี message ที่ถูกกดไลค์เหมือนกดไลค์แล้วก็มีแชร์มากที่สุดเนี่ยนะครับผมสุริศยามวาลาครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีแล้วก็มีข้อความที่ถูก retweet มากที่สุด
อ๋ออย่างนี้ผมขอปฏิเสธการใช้ป้ายหาเสียง ตามท้องถนน
เนี่ยครับ retweet ไป 200 กว่าครั้ง
ผมไม่เคยเลือกผู้ว่าด้วยป้ายเหล่านั้นผมมีนโยบายโฆษณาสีเขียวผมต้องเริ่มที่ตัวเองครับก็รีทวีตกันไป200กว่าครั้ง
ใช่ครับ
อืม
ฉะนั้นตัวนี้มันจะวัดได้หมดทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบนโซเชียลมีเดียนะครับนี่คือต้องบอกนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการจับข้อมูลวิธีการเหล่านี้นะครับ
อืม อืมอันนี้เลือกตั้งผู้ว่าแล้วเดี๋ยวตอนวันที่3ก็จะได้ดูกันว่าอันนี้เนี่ยเปรียบเทียบได้ยังไงบ้างแต่เห็นบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
จะรู้แล้ว ใช่ครับ ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับจ
เรามีอีกตัวหนึ่งคือ
ริงๆครั้งแรกเราทดสอบกับการแข่งขัน The Voice รอบชิงชนะเลิศเราดูว่าในเวลาเราจับแค่ในวันสุดท้ายเลยครับที่แข่งขันรอบชิงชนะเลิศว่า
อ๋อ
ใครที่เป็นคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวันนั้น
ครับ
ในออนไลน์เนี่ยเก่งทัชยะเนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากแต่ว่าผลการแข่งขันออกมาเป็นนนท์
อืม
ก็
นนท์มาที่สอง
ใช่
หมายถึงในนี้เนี่ยมาที่สองเออ
ในนี้นนท์มาที่2แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกราฟเห็นเลยครับว่าในช่วงที่แต่ละคนร้องนะครับคนก็จะพูดถึงเยอะมาก
อ๋อ
คือแต่ละช่วงเวลาที่มีคนพูดถึงเช่นเรารู้เลยว่าช่วงเวลานี้นะครับคิงคนที่ชื่อคิงเนี่ยนะครับเป็นคนขึ้นพูดเป็นคนขึ้นร้องนะครับ
ร้อง
อืม
แล้วช่วงเวลานี้เก่งเป็นคนขึ้นร้องฉะนั้นแต่ละช่วงเวลาเราจะรู้เลยว่าเพราะเวลามีการร้องหรือมีการกิจกรรมเกิดขึ้นของคนคนนั้นเนี่ยจะมีคนพูดถึงคนคนนั้นในโซเชียลมีเดียเยอะแยะเลย
อืม
ซึ่งระบบเราก็จะไปกวาดข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
อืมเห็นภาพชัดเจนเลยรายการนี้เริ่มเวลาสักประมาณ6 โมงเย็น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นตะอาจจะเริ่มมาร้องก่อนคนแรกก็จะเป็นสีม่วงก่อนสีเขียวนี่ก็เป็นคิง ถัดมาเป็นเก่ง
ก็จะมีตอนนั้นก็จะมีเหมือนร้องคู่กับ เหมือนเป็นโค้ชนะครับร้องคู่กับโค้ชบ้างเพราะฉะนั้นกรามก็จะแบบผสมกัน
ครับ อืม โอ้โหแล้วตอนหลังนี้น่าจะเป็นช่วงประกาศผลมั้งครับเนี่ย
ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงประกาศผล
วิเคราะห์ได้หมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าระบบพวกนี้มันก็ คือในเชิงของธุรกิจจะเหมาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอเราอยู่ในยุคของโซเชียลมีเดีย มีใครด่าเรามีใครใช้สินค้าเราไม่ดีแล้วด่าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่เหมือนกับปากต่อปากกันอย่างนี้แล้วไงเพราะเขาไปเขียนไว้บนพันทิปไปเขียนไว้ในเว็บไซต์ไปพูดลงไปในโซเชียลมีเดียมันเกิดความเสียหายในวงกว้างเพราะมันบอกต่อบอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
จะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ข่าวไม่ดีเนี่ยพอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บแป๊บเดียวมันไปทั้งประเทศมันออกไปต่างประเทศเลย ฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเรามีเครื่องมือที่ใช้คอยจับแล้วคอยติดตามดูว่ามีใครพูดถึงสินค้าพูดถึงบริการเราบ้างบริการเราถูกด่าหรือเปล่าชื่อเราเองในฐานะเราอาจจะเป็นผู้บริหารอยู่มีใครด่าเราหรือเปล่าถ้าเกิดเรารู้ก่อนปุ๊บนะครับเพราะระบบมันสามารถแจ้ง
ใช่
alert ได้เลยเมื่อมีการเจอปุ๊บเขาส่งอีเมลแจ้งเลยว่าตอนนี้ มีคนพูดถึงคุณแล้วนะเขาด่าคุณอยู่นะคุณรีบไปแก้ตัวคุณรีบเข้าไปแก้ปัญหาเพราะหลายๆคนมักจะรู้ช้าเกินไปแล้วก็เละตุ้มเป๊ะไปเรียบร้อยแล้วคนด่าเละเลย
อันนี้เหมาะมากสำหรับบรรดาพวกฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายสื่อสารองค์กร
ใช่เหมาะมากจริงๆพวกนักการคือใช้ได้หมดเลยนะเพราะว่าต้องบอกว่าเราศึกษาจากข้อมูลที่คนทั้งประเทศแล้วก็ทั้งอาเซียนกำลังพูดอะไรกันอยู่ นะครับ
ครับ อย่างอันนี้ก็เป็นเฟอร์บี้ครับ
อ๋อเฟอร์บี้
พี่ป้อม track ไว้เมื่อวาน
อ๋อนี่ใหม่ๆเลยนะ
อันนี้ใหม่ๆเลยครับจะเห็นว่าเมื่อวานที่เริ่มพอมีคดีเนี่ยก็โดดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็มีคนพูดเยอะพอสมควร
เฟอร์บี้นี่คือเริ่มทำตอนที่มีข่าวหรือว่าก่อนหน้านั้นครับ
จริงๆเริ่มทำตอน ประมาณสัก2วันที่แล้วครับวัน
อืม
ใช่เฟอร์บี้เพิ่งเปิด
ที่ 8
แต่ว่าข้อมูลมันสามารถย้อนหลังไปก่อนหน้าที่
ดูย้อนหลังได้
ได้ครับ
ทำได้เออ
ครับเช่นผมลองปิด Twitter ดูปุ๊บก็จะเห็นเป็นกราฟที่เป็นโอเคนี่คือกราฟสีตัวนี้คือคนพูดถึงเฟอร์บี้ใน Facebook แต่ละวันเห็นว่ามันมีวันหนึ่ง 700-800 ข้อความจนกระทั่งเริ่มมีการโกงเกิดขึ้นปุ๊บมันขึ้นไปถึง
อืม
2,000 กว่าข้อความเลย
ใช่
ในวันนั้นนะ
อืม
วันที่โกง
ครับลองเอา Facebook ออกปุ๊บเราก็จะเห็นว่าสีเขียวๆตัวนี้คือคนพูดถึงในเว็บบอร์ดเห็นไหมฮะ
ก็จะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยครับช่วง
อืม
เว็บบอร์ดก็จะเริ่มมีคนพูด
2-3 วันที่ผ่านมา
อืม
ถึงเรื่องนั้นเยอะพอเริ่มมีการโกงเยอะหรือจะเจาะไปดูในเฉพาะสำนักข่าวก็ได้เห็นไหมฮะ
อืม อื
เห็นไหมครับ
ม
สำนักข่าวจะดีดขึ้นไปเลย
เนี่ยข่าวเริ่มลงเยอะแล้วนะครับ
อืมแหมสำนักข่าวนี่ช้ากว่าคนอื่นนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าข่าวก็จะรู้แล้วก็เราเริ่มเห็นว่าเว็บไหนที่มีการพูดถึงมากสุดเช่นใน
<laughs>
Facebook นะครับประมาณ 20,000 กว่าข้อความใน Twitter ประมาณ
ฮะ
19,000 ข้อความนะครับพันทิปห้องสยามสแควร์ห้องผู้หญิงห้องเฉลิมเราสามารถแยกได้เลยว่า ตัวเฟอร์บี้เนี่ยถูกพูดถึงในห้องไหนในจุดไหนในโลกออนไลน์มากสุดได้เลย
และอย่างเงี้ยครับคนด่าประมาณ
อืม
12% ซึ่งจริงๆในการจับวัดของเราเนี่ยครับ10เกิน 10% เนี่ยถือว่าไม่ดีแล้วครับ
อืมอันแต่อันนี้ไม่ได้แปลว่าด่าใครแต่ว่าหมายถึงข้อความในเชิงลบที่เกี่ยวกับเฟอร์บี้
ในเชิงลบใช่ครับ
ใช่
อืม
แล้วก็สามารถลงไปดูได้แต่ละข้อความเช่นใน
ต้องบอกว่า
Facebook เห็นไหมฮะก็คือเทรนด์ของ Facebook เป็นไงแล้วก็เริ่มเห็นไหมครับว่าคนที่พูดถึงเฟอร์บี้นะฮะ
ข้อควรรู้เกี่ยวกับเฟอร์บี้เฟอร์บี้ไม่มี switch off อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิง
ก็จะ เราจับข้อความทั้งหมดเลยเป็นผู้อันนี้เป็นผู้ชายนะครับคนนี้เป็นผู้
เป็นผู้ชาย
อืม
หญิงนะครับที่พูดเรารู้ว่าคนไหนเป็นคนพูด
อืม
จะเห็นว่าเป็นผู้หญิง 65%
เนี่ยผู้หญิงจะพูดถึงเฟอร์บี้เยอะนะฮะแล้วก็พูดเนี่ย
อื ม
keyword ที่เขาเจอเช่นเขาพูดคำว่าเฟอร์บี้ภาษาอังกฤษคนนี้พูดคำว่าเฟอร์บี้ภาษาไทยเห็นไหมฮะไม่น่าไปเขย่าไอ้เฟอร์บี้เลยพูดไม่หยุดแล้วคืนนี้จะนอนได้ไหมเห็นไหม
อืม อืม อ๋
อ่า
ไหม
แล้วมันแสดงให้เห็นเลยว่าเป็น negative
แต่ negative ว่าไม่หยุดเลยแบบแม่จะนอนได้ไหมมันเริ่มแบบไม่ค่อยดีเลยเว้ย
อ๋อ อันนี้ positive บอกว่าน่ารัก
positive น่ารักจุงเบยเห็นไหม
จุงเบยอ่า
เออ
มันก็เริ่มแยกได้ว่าเป็น positive negative
แยกแยะได้ด้วยเชื่อเป็นข้อความที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลก็จะเป็น
ใช่
neutral
ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่าด้านดีด้านลบอะไร
ใช่
แล้วบอกว่าข้อความที่อยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กจะเป็นข้อความ neutral เยอะครับจะเป็นคนพูดลอยๆขึ้นมาเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถูกด่าหรือถูกเป็น negative สัก 10% นี่ถือว่าไม่ค่อยดีแล้ว
เป็นไงบ้างแล้วดูแล้วมีจากการที่ใช้ตัวระบบมอนิเตอร์แล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็อย่างที่พี่ป้อมบอกอะค่ะว่ามัน marketing สามารถเอาไปใช้ประโยชน์จากข้อมูลอันนี้ได้ ว่าเขาจะไปทำการตลาดกับลูกค้าของเขายังไง ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ดีมาก
อืม
อาจจะมีข้อมูลในเชิงลึกด้วยที่เราไม่สามารถดูในเพจของเราได้อะค่ะ
อืม อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมคะความสามารถแล้วก็ความ smart ของสื่อออนไลน์นะคะสามารถทำได้หลากหลายอย่างจริงๆอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณเอมนพจักรพูดไปนะคะว่าสามารถนำมาประมวลได้เลยว่า ผู้สมัครผู้ว่ากทมคนไหนเป็นอย่างไรถูกพูดถึงในด้านดีหรือว่าด้านไม่ดีด้วยนะคะโลกออนไลน์เนี่ยสะท้อนในหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทั้งรับรู้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดนะคะหมดเวลาของรายการ Biz Connect แล้วค่ะแต่ว่าผู้ชมยังเข้ามาชมคลิปรายการย้อนหลังได้นะคะที่แฟนเพจของ Facebook ของรายการเรานะคะที่ Biz Connect Nation นะคะหรือว่าเข้ามาดูใน Channel ใน YouTube ได้ที่ Nation Biz Connect ส่วนวันนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ